สวัสดีค่ะ วันนี้มาบ่อปลานะคะ มาตกเบ็ด หาปลากินค่ะ ปลาที่เลี้ยงเอาไว้นะคะ ยืนยันตัวตนค่ะ พาไปดูรังนกนะคะ เยอะเลยนะคะ รังนกกระจิบกระจาบ นี่ค่ะ เยอะเลย กับดอกไม้นะคะ สวยๆ ดอกหญ้าที่ขึ้นเองค่ะ มีหมากตะขบ หวานเจี๊ยบ นี่ค่ะ ความสุขแบบบ้านๆธรรมชาติ สวยมากๆเลยค่ะ ดอกหญ้าที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ สวยงามค่ะ บริเวณนี้ก็จะมีแต่บ่อปลานะคะ หน้าฝนก็จะรกนิดนึงค่ะ เทศบาลเขาขุดให้นะคะ ให้ประชาชนค่ะ ใครจะมาเลี้ยงก็ได้นะคะ คนละบ่อสองบ่อค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ ส่วนด้านหน้าทางแถบนู้นก็จะเป็นป่าผักนะคะ สวยงามค่ะ เก็บผักกระถินก็มีค่ะทางด้านนู้น ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ค่ะ ดอกไม้สีม่วงค่ะ มาตกเบ็ดกับคุณพ่อบ้าน ได้ปลาแล้วค่ะหนึ่งตัว ปลาจระเม็ดนะคะ บ๊ายบายค่ะ